อ้าวพี่น้องมาวันนี้มาถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านดอนกลอยครับมาเบิ่งว่าเพิ่นสิมีหยังมาโชว์เพิ่นมีของดีหยังแหน่เดี๋ยวเฮาสิมาทำความรู้จัก แล้วก็มาเบิ่งนะครับแล้วรวมถึง คุณประโยชน์และวิธีการทำนำเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับ ผู้ที่สิบรรยายให้พี่น้องนะครับผมนี่ มีหยังนั่นนะพ่อ ข้าวหมากของดีตัวน่ะ ข้าวหมากกำใช่ไหมข้าวหมากกำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทักทายพี่น้องแน่ผู้ใดน้อนี่ให้ผู้ใด
ให้ ตาก็ได้จ้ะ
คุณพ่อครับ
ถือจ้ะไม่
ฝากไม้เนี่ย
ครับ
คุณพ่อ บอกแน่ว่าบ่าวยุทธยืนอยู่จุดนี้นี่ คือวิสาหกิจชุมชนใส
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดอนกอยครับ
ขึ้นอีกว่า
กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนดอนกอย
ครับผมเฮ็ดหยังดอนกลอยเนี่ยพ่อ
ดอนกอยเนี่ยมีข้าวพอง
ข้าวพองดิ
มีข้าวหมาก
ข้าวหมาก
มีพริกมีข้าวคั่ว
พริกป่นข้าวคั่ว
ส้ม
เอาอะไรไปทีละอย่างเลยทางไหนเนี่ย
ครับครับ อันนี้ข้าวพองครับ
เอาไหนก่อนเอาข้าวพองก่อนเนาะ
จ้า
ครับครับ
อันนี้ขึ้นซื้อลือซ่าเป็นบ่เนี่ย
ครับครับครับ
แม่นจ้า
ป้าดังเลยเนี่ยพี่น้อง
ครับครับเขา
สูตรธัญพืชค่ะ
ส่วนประกอบส่วนผสมบอกพี่น้องเนี่ยแล้วก็คุณค่าทางอาหารเป็นยังไง
ก็มี ธัญพืชหลายอย่างอยู่ครับนี่
ครับ
คือ
งา
มีงา
ครับ
ถั่ว
มีไอ้ถั่ว แล้วก็มีอัลมอนด์
ครับ
ลูกเกด
ลูกเกดครับ
ส่วนผสมที่ลงตัว
ค่ะ
ครับ
กรอบกินเล่นก็ได้เป็นของฝากก็ดี
ครับครับจิเลตก็ได้ ครับ
นะครับให้พี่ให้น้องก็ได้เอาไปทำบุญก็ได้เป็นบ่พ่อ
ครับครับ ฮะ
เอาไปทำบุญได้บ่
ได้ครับได้ทำบุญ
ได้เนาะ
ไปตักบาตรตักนั่นได้เบิดครับ
ครับผมอันนี้คือเขายังก่อน
ข้าวพองโบราณครับ
เขาพ้องโบราณนะครับผมนี่เอาเมนูที่สองดี
ครับครับ อันนี้เป็นข้าวหมากครับนี่
ข้าวหมาก
เดี๋ยวไป
ข้าวหมากคือสีจังสิ
ข้าวหมากข้าวก่ำจ้า
ข้าวหมากข้าวกำ
จ้า
บอกวิธีเนี่ยบอกสูตรได้เฮ็ดจังได
สูตรก็ เฮาก็นึ่งข้าวแล้วก็มาล้างแล้วก็เอา แป้งล่ะจ้าแป้งข้าวหมากก็มาผสมบด
ครับ
จ้าใส่กัน ชงใส่กัน
ครับแล้ววันนี้โดนมาไหนเขาค่อยจะได้กิน
แล้วก็ 2 คืนจ้า
2 คืน
จ้า
รสชาติดี
รสชาติก็หอมหวานล่ะจ้า
หอมหวาน กินผัวหอมหอมเมีย
<laughs> แม่นค่ะ
กินมื้อนี้หอมหอมมื้ออื่น
จ้า
เออ
บ่เซค่ะบ่เซ
รสชาติดี
รสชาติก็แซ่บหวานล่ะจ้า
หวานกลมกล่อมครับเนี่ย
แซ่บ คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮากินภายในมื้อใด
ภายในมื้อสองมื้อกินได้ค่ะสองมื้อกินได้
มื้อใดที่แซ่บที่สุด
มื้อที่สองค่ะ
มื้อที่สอง
แม่น
เอาพี่น้องกันซื้อไปนี่มื้อที่สองได้กินได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
เอา
อันนี้กินได้เลยครับเนี่ย
อันนี้คือเป็นคนละสี
อันนี้เป็นข้าวก่ำจ้ะอันนี้เป็นข้าว
ข้าวกำ
ขาว
ขาวธรรมดาบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ
โอ้นี่พี่น้อง signature เลยครับนี่
แม่นจ้ะ
มีเทคนิคและวิธีการกินบ่ว่าขันเฮาแช่เย็นแห้งแซ่บหรือว่าแม่นบ่
แม่นจ้าแช่เย็นเท่าใดแฮ่งแซ่บค่ะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
อ๋อ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
กินผู้เดียวได้บ่นี่
กินได้ค่ะกินผัวก็ได้กินเมียกินก็ได้ <laughs>
กินหลังอาหารหรือกินก่อนอาหาร
กินได้ทุกยามค่ะ
กินได้ทุกยามพี่น้อง
จ้า
ดึกๆตื่นขึ้นมาปลุกก็มากินได้
แม่นค่ะ
ในยามหิว
จ้า
นี่พี่น้อง ขายกล่องละเท่าไหร่
กล่องละ10 บาทค่ะ
กล่องละ10 บาทบ่แพงนี่พี่น้องซื้อไว้แช่ในตู้เย็นก็ได้กินยามใดก็ได้ครับคุณค่าทางอาหารเด้
แม่นค่ะ ก็คุณค่าทางอาหารก็ หยังไป
สร้างความม่วนความซื่น
จ้ะ
เวลากินแล้วอารมณ์ดี
แม่นจ้า มีสารพรีไบโอติกอิหยังพร้อมเดะค่ะนี่
อ๋อนี่ ครับผม
ยามนั้นกินบ่ได้เด้ยามนอนหลับ
นี่ เนี่ย ยามนอนหลับกินบ่ได้
ครับ
เอาอันนี้คือข้าวหมากเนาะ
แม่นค่ะ
ข้าวหมากอินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาต่อมานี่เด้
เข้ามากันสิ
ก็มีพริกป่นค่ะมีข้าวคั่ว
พริกป่น พริกป่นดิเนี่ย
แม่นจ้า
ซิมได้บ่
ชิมได้ค่ะ ชิมเลย <laughs> ชิมบ่มันเผ็ดบ่
<laughs> ซิมเนาะ
<laughs>
หาจะติดใจซิมเบิดนี่เฮ็ดจังได๋
เฮ้ย ชิมเบิดก็ชิมเบิด <laughs>
ถามแน่แบบบักพริกนี่เอาบักพริกอีหยังมาเฮ็ด
บักพริกที่เรากลุ่มเราปลูกนี่ล่ะจ้า
อ๋อ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจจ้ะ กลุ่มของเราปลูกเอง
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเองปลูกเอง
แม่นจ้า
แล้วก็แปรรูปเอง
แม่นจ้ะ
เฮามีส่วนผสมทั้งในเรื่องของ
บ่มีจ้ะ บ่มีหยังเลยค่ะ
สารกันบูดก็บ่มี
บ่มีค่ะ
เก็บไว้โดนก็ได้
จ้า
โอ้ นี่
เข้าตู้เย็น
ครับผมอันนี้คือบักพริกป่น
<chuckles> แม่นจ้ะ
กระปุกเท่าใด
กระปุกละ20 บาทค่ะ
กระปุกละ20พี่น้องนะครับคันบ่อยากกินบักพริกป่นก็ ซื้อต้นไปปลูกกันบ่แม่น
แม่น <chuckles>
เอาต่อมานี่เด้
อันนี้ก็ข้าวคั่วจ้า
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก็ข้าวนาเรานี่ล่ะค่ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวอินทรีย์นี่ล่ะจ้า
ครับ ข้าวอินทรีย์เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
จ้า ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว
อ๋อวิธีการเฮ็ดเด้
ก็เอามาคั่วล่ะจ้ะ คั่วหอมหอมแล้วก็มา
ใส่ไฟฮ้อนบ่
ร้อนจ้า
ใส่ฟืนหรือใส่เตาแก๊สเอาฟืน
ใส่ฟืนค่ะใส่ฟืนค่ะ
จักโดน
<laughs> หลายโด้นอยู่ค่ะ
โอ้ จนใส่คู่หอนได้ครับ
นี่พี่น้องข้าวคั่วครับหอมเนี่ยเนาะ
จนใส่คู่หอนได้
จ้า
เขาเอาไปส่วนผสมอาหารใส่อย่างแน่
ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ อิหยังล่ะอีกเนี่ย
เส้นน้ำพริกน้ำหยังไป
ลาบก้อยซุป
จ้
เลยครับ
หน่อไม้
า
นะครับแล้วก็ต่างๆเนาะอันนี้คือผลิตภัณฑ์จากสวนหรือว่าจากกลุ่มชุมชนวิสาหกิจบ้านดอนกอยต่อมานี่เด้
จ้า อันนี้ก็ส้มงัวจ้ะ
อยากถามมาเป็นหยังคือควรกับบักพริกคือเอามาไว้จังซี่
<chuckles> มันจั่งเข้ากันตั่วจ้ากินส้มมันก็ต้องมีบักพริกกับตั่วจ้า
อ๋อ นี่พี่น้องโอ้จัด
กินส้มแซ่บๆหาบักพริกโย้ยโป๊ะมันก็น้ำลายแตกไปแล้วครับ
<chuckles>
ส้มหยังก่อนนะครับ
ส้มงัวค่ะ
ส้มงัวนะพี่น้องสำหรับสายผู้เพิ่นมัก กินกับ ในวงก็ดี
แม่นค่ะ
ครับครับ
นะครับนี่เป็นอาหารก็ดีหรือบ่ซั่นผู้ใดบ่อยากกินดิบก็ไปทอดได้เนาะ
แม่นค่ะ ไปทอดไปปิ้งก็แฮ่งหอมค่ะ
ครับรสชาติเด้
รสชาติก็อร่อยนัวล่ะค่ะ
กินอยู่ไรแสนดีหอมไปหอดหน้าเชือกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles> จ้า
นะครับนี่ขายจังได
ขายอันละ20 บาทค่ะ
ขายอะไร20 บาทนะครับผม
3 5 5
นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์บางส่วนของชุมชนบ้านดอนกอย
อันนี้ก็อยู่แล้วเดี๋ยว
แม่น
นะครับผม
ฟังนี่
ค่ะ
ที่มา
นะครับ
อันนี้ก็มีค่ะ
จำหน่ายใส่
อันนี้ของแถมค่ะ
มีอีกดิ
ครับครับนี่
อันนี้เพิ่มมาค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวคือว่าของแถมซื้อหมองนี่แถมมานั่นดิ
บ่ค่ะ อันนี้เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ค่ะ
อ๋อ
สินค้าตัวใหม่
สินค้าตัวไม่มาออกมา2 ตัวนี่ครับ
เอามาแนะนำพี่น้องในเร็ว
มีขนมตาลจ้า
ขนมตาล
จ้า ขนมตาลแล้วก็เนื้อตาลเราก็เฮ็ดเองคั้นเองทุกขั้นตอนล่ะค่ะ
โอ้ตาลเนี่ยเอามายี่เอง
แม่นค่ะ
หาอย่างนี้เนี่ยพี่น้องขนมตาลเนี่ย
จ้า อันนี้ก็มีปลาร้าสับ ปลาร้าบองปลาแดกบองบ้านเราล่ะจ้ะ
ปลาร้าสับ เป็นปลาหยัง
ปลาขาว ปลากะดี
ครับ
จ้ะ
เฮ็ดสุกหรือ
เฮ็ดสุกค่ะ
เฮ็ดสุกนะพี่น้องอ๋อ นี่ผลิตภัณฑ์จาก
สุกเดะเนาะ <laughs>
<laughs> วิสาหกิจชุมชนบ้านดอนกลอยนะครับเอาเชิญชวนพี่น้องในเร็ว
สุกจ้ะสุกแล้วค่ะ มาจ้า มาซื้อเด้อจ้า มาอุดหนุนกลุ่มวิสาหกิจเราเด้อค่ะ มีสินค้าต่างต่างหลายอย่างจ้ะ
ครับผมให้เดียพี่น้องเพิ่น เบิ่งหรือว่าเพิ่นชมอยู่นี่ สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งหรือติดตาม ทางโซเชียลได้บ่มีบ่หรือว่าอยากสั่งซื้อนี่สั่งทางใด
มีค่ะมี เรามีเพจของกลุ่มวิสาหกิจดอนกอยอยู่ค่ะ
ครับ
เข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ
ครับ
สั่งได้ค่ะ ออนไลน์เราก็มีขายค่ะ
ครับผม ถ้าอยากโทรสั่งเด้มีบ่
มีค่ะ มีเบอร์โทร เอาเบอร์โทรอยู่ไสล่ะ
อยู่หุ่นอยู่หุ่นอยู่ป้ายหุ่นอยู่ป้ายหุ่นอยู่ป้ายหุ่น
<laughs> อยู่เบอร์โทรอยู่พู้นคนละป้าย คนละป้าย
คนละป้าย
อ๋อมีเบอร์โทรแต่ว่าอยู่ในเพจก็สิมีเบอร์แม่นบ่ครับ
<laughs> ค่ะ แม่นค่ะมีค่ะ
ก็สามารถ สั่งซื้อล่ะได้เป็นของฝากของต้อนให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ได้เด้ออันผู้ใด มีพี่น้อง อยู่แดนไกลนะครับ อยากชิมผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากวิสาหกิจชุมชนบ้านดอนกอยก็สามารถสั่งได้ทางเพจนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ับ